ตื่นได้ไงวะ ตามมาตามมาตามมา ตามมาแล้วตามมาแล้ว กัดยากครับ โอ้โห หาย ลงคอไปเลย โอ้ จะดิ้นไปไหนนะ โอ้ ตกปลาอยู่ในกรุงเทพก็ตลิ่งชัน สุดยอด วันนี้ ไปไกลด้วยนะวัดสายย่อนด้วยนะ ใส่สวยเลยครับตัวนี้ โอ้เช็ดก๊อกแป๊บนึงครับใส่ สวยเลยครับ นี่ สีนกแก้ว เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือแต้ม ดู ตกปลาวันนี้ สุดยอดจริงๆ ZR หาซื้อใช้ได้แล้วนะครับตามร้าน ตกปลา ร้านขายอุปกรณ์ตกปลาทั่วบ้านท่านนะครับฝากด้วยครับ กับผมนกขุนสายยืดคนลังกันครับ Hunter ZR สุดจริงๆวันนี้เจ้า